สบายดีพบกันเสซตเก่าเซตเคยพี่น้องก,กับส่องสวัสดินน์บรรณาวันนี้ทีมงานส่องสวัสดิ์บรรณาจานิธรรมท่านผู้ทรงไปฮับสมวัดเก่าแก่ที่อยู่นี่แหละพี่นอ้องอยู่ถนนนี่หน้าวัดองค์ตือ้อนี่ก็ถือว่าท่านผู้ทก็จะได้ฮับสมวัดสรีธรรมะส,สรีธรรมะหายโศกขึ้นกับบ้านหายโศกที่เมืองจันทบุรีนครหลวงเแม่แก่นพี่นอ้องกเมื่อนี้ได้มีโอกาส ใส่เวลาว่างๆจะพาท่านผู้ชมมาฮับสมงวัดดังเก่านี้ถ้าเบื้องไหนจะเป็นแบบไหนนี่คือถ้าผู้ชมเห็นก็จะเห็นรถเป็นเส้นทางทางล่องที่จริงเพิ่นลูกศรเน็ยขึ้นเค็เืนล่องแหละเดี๋ยวพวกกัยังบ่ทันได้จัดแบบเป็นรลายแบบเพราะอะไรเพิอพ่อพวกก็จะประกาศใส่ในไว้ๆนี่พี่นอ้องนี่ทางเบื้องหน้าก็จะเป็นวัดองค์ตื้อท,ที่ทีมงาน,นสร้างสหรับมมาได้อัปโหลดไปก่อนหน้าน,นี้ก็สมัครดังชมนะที่นอ้องส่วนไปทางเั้นก็จะไปพุทลเจ้าพอดอวัดศรีสะเกด ขอ,อพระแก้วอือ่นๆนี่วัดนี้จะนำพาท่านผสมเข้ามารับสมนี่วัดสลิธาธรรมะายโศกวัดสลิธรรมะายโศกกระลมอ่านเอาพี่น้องอ่อานคัดๆไปเข้าไปฮับสมเมืองไหนพร้อมกันว่าบรรยากาศจะเป็นแบบไหนคือท่านผู้ชมเข้ามาอยู่วัดหายโศกพี่น้องก็คือว่าเป็นวัดหล่งที่เก่าแก่พอสมควรที่ข้าพเจ้าเองก็เป็นครั้งแรกในชีวิตท,ที่เข้ามา มาเห็นตัวจริงคือกาไปกามาก่บบไดิเข้ามาทางเบื้องไหนจักเถิอพี่น้องเก่ามนีกก็ได้เข้ามาครับสมนี่ก็ถือว่าเป็นหอ,อก,กองเห็นบ่ทางหอ,อก,กองอยู่ทางนี้จะเป็นสามซันเนาะแล้วนอกจากนั้นในอยู่ภายในวัดนี้ก็จะเป็นต้นดไมออมหอบออมหอบสวยงามพี่น้องอยู่ในกลางเมืองนครหลวงเมืองจันทบุรีนครหลวงเบียงจันท์นั่นเองพี่น้อง การละหลายคนก็จะได้หู้ใลรก็ได้หู้อยู่ในหนังสืออื่นๆแต่บางคนอาจจะบ่ได้มาแม้กระทั่งผู้ค้าเองก็เป็นครั้งแรกในสวิตที่ได้เข้ามานี่ก็มื่อนี้ก็เป็นวันที่5 5เดือน12ปี2 0 0 5นส่ด้านเองในเวลานี้ก็เวลา12บงโมงกว่าในต้นสวยไปไปับสมอ้อมหอบแถวนี้พร้อมๆกันเลยพี่นอะแกถือว่าบรรยากาศพี่น้องคือนี่เป็นหอหอกกอ อพอก็มีทางกระปุงนะพี่น้องนี่อยู่ในชั้นหนึ่งสารนอกจากนั้นเพิ่งจะมีการตบลวดลายสวยงามพี่น้องอันนี้จะเป็นแม่พิมพ์เนะเป็นแม่พิมพ์เพ่นใส่ขี้ดินมาเผาอ,อัดเข้าแม่พิมพ์มาแล้วก็เผาแกะออกมาจะเป็นแบบนี้แล้วก็มาติดแบบยาวพี่น้องแก้คล้ายๆคือแบบวัดทั่วไปคือตอนเข้าประจอาอย่างน้อยก็เคยได้เห็นพ่นเพ็ดละหล่อประเภทนี จะเอาเป็นแบบกว้างซึ่งเป็นหอหนึ่งที่เป็นสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทางภายในและแต่ประเทศที่จะมาฮับสุมพี่นนองก็กถือว่าจะขึ้นไปถึงเบื้องไหนจะน่อยไปถามอนุญาตจากคูบาในวัดน,นี้ก่อนพี่นอเปิดอีกหนึ่งบรรยากาศอากาศเย็นดีพี่นนอะสบายดี ทำเด้ขึ้นไปเทิงได้บ่ไปถ่ายวิดีโอได้ไดไดไบ่ไปวาดบนกอง <c oughs> เอาขอบใจเด้อวันนี้จะขึ้นไปทางหอกกองพี่น้องนี่ก็คือบ้านถ่ายโศกเมืองจันทบุรีนครหลงวงเวียงจันทร์ถือว่าเป็นสถาส่วนบุคคลที่ว่ามาสนับสนุนนี่เออเป็นเจ้าสถาที่สร้างขอกกองอยูน่นี่วันนี้จะขึ้นไปทงางเบองเทิงจะอาทานผู้สมไปฮับสมว่าถือว่าจะเป็นแบบใดพี่น้องทงางบองเทิง นี่จะเป็นคันใดขึ้นแบบสันๆนๆปร่งๆปรงรงตี <c oughs> ขึ้นมาเออเดี๋ยวขึ้นมาค่อยๆขึ้นมานี่กองพี่น้องส่วนหลายเพื่อนก็นจะตีในยามบุญมือเขาพันษะแปดข้ามสิบห้าคนี่นนนกองตีแฮมก็ได้เอยจวตืน่นตึมต้มเรัะนี่ก็จะเป็นโคบกหนี่ โ้ oh. ปิดกองอะไรพี่น้องนี่แต่ในส่วนไม้นี่ไม้ที่เพ่นเห็ดกองก็จะปกนี่ยหนังด้วยหนังควายปกนี่ยเป็นแบบนี้นี่จะเป็นไม้เก่าพี่น้องที่พ่นได้ป่าไว้แล้วแต่ว่าก็ยังรักษาไว้ให้เราได้เห็นอยู่ uh. ขึ้นมาเบังถึงก็จะเอา บรรยากาศทางเบื้องลุ่มได้เดินก็จะเห็นเป็นแบบสวยงามพี่น้องอากาศเย็นดีถึงสถานที่ดังกล่าวนี่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมเึ่งมีชาวต่างประเทศก็มาท่องเที่ยวและมาฮับชมว่าวัฒนธรรมเราเป็นไงใ,ใดโดยเฉพาะแม่นศาสนาพุทธที่เสื้อถือกันมาตั้งแต่หลายชนคนและดึกดับบันนั่นเองพี่น้องได้ขึ้นมาแล้วก็จะขึ้นไป อีกสั้นหนึ่งสั้นที่สามเออพ่อยขึ้นนะพี่น้องยันหัวตำ่ำห,หัวแตกหัวต่ำต่ำหัวแต,วแตกอเอ,อ้ขึ้นมาหดพี่แไรสั้นที่สาม,ม,มนี่ก็จะเยืนว่าละครั้งบอกพี่น้องตั้งตั้งเลยเนี่นี่ข้อแฮ้าบได้นี่ขนยขอ้อเซนนี้ตุึมตึม พอนจะมีคอนเ <c oughs> คาะคอนเคาะคลักคังกันวะกลางกลางนะตัวนี้ข้าพเจ้าก็บ,บกอกการเคาะต่อถ้าบ่ได้ครับอนุญาตจากเพื่อนจะเคาะแหงบ่ได,งได้พี่น้องดังแท้ๆตึ้งตึ้งเคาะค่อยๆข้อหลายจะน้อยู่คูบาอยย่วัดต,ตื่นว่าเอามาจะใส่อีกนะ งานก็นจะเป็นกุฏิเก่าที่หลายเส้นคนตั้งแต่ข้าพเจ้าลงมาเวียงในปีพันก็ห้อยเกเกิดขี่รถกายมานี่แหละพี่น้องก็เห็นแล้วแหละว่ามีมีอยู่นี่แลลวเห็นอยู่นี่แหละนะแต่ว่าก่อนหน้าน,นี้ก็ไม่ได้สอบถาเหมือนถางกุบาเจ้าอาวาสอยู่ในนี้ว่าเพิ่นได้กอ่อสร้างนัแต่ปีใดวันน,นี้จะลงไปเบื้องลุ่มอีกพี่น้องลงไปเบื้องลุ่มเราจะเป็นเลาะไปอ้อมบนทางสิบตรงนั้น ค,ค,ค่อยขึ้นค่อยลงแล้วอยู่ท้่หัวต่ำเขาโทรขอาไปเพี้ยเสียงปากอยากเป็นวัดเลยจ้หน่อยเสียงเออนี่ก็จะเป็นสร้างนี่จะมีเบอร์โทรอยู่ในพร้อมีู่นสามศูนย์ห้าแปดห้าสามสามสองหกนี่ก็จะเป็นเบอร์สร้างที่ว่าฮิดกองนี่นะนนกองหนังควายจะเป็นหนังควายนะ นี่จะลงไปเบิงบ้งลุ่มไปเบื้องเปียกๆได้เดี๋ค่อยลงพี่น้องยางหัวต่ำจะออกไปเบางที่บ้านี่ ในเบื้องนี้นี่จะเป็นเฮือนบุคคลจะเป็นห้างห้านที่ขายเครื่องอยู่ทางเบื้องหน้าในศูนย์วัดเจะเจนเบื้องนี้เข้ามานี่นี่ผ่ามถึงว่าจะบโบเป็นวัดใหญ่แต่ว่าสถานที่นี้เือเหมาะสมในการท่องเที่ยวแท้ๆพี่น้อกโดยเฉพาะแม่นแขกต่างประเทศที่มา ท่องเที่ยวในลาว็็จะได้มาฮับสุมฮับเบิงสถานที่ทางด้านวัฒนธรรมนี่ก็จะเป็นไปเก่าวแต่โดนพี่น้องกาอเสิรนห่วมมูธนาสร้างคอนโดบรรจุอัฐิจำนวนห5ห้อห้องห้องละ1 5 0 0 0 0นกีบนี่ก็ถือว่าเป็นสัทธาส่วนบุคคลเดพี่น้องเด้อเห็ดไว้กระดูกอะไรวะซะว่าวันง่ายๆบนจบนออัฐิ เป็นการสิ่งที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ทุกคนเกิดมาก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของมนุษย์เทานี่ก็จะเป็นหัวพญานาคที่ทางขึ้นนี่โอ้แต่ว่าแตกจากจากวัดอื่นที่ผู้ค่าเองได้มาหลายๆบอ่อนในนี่เพิ่งก็จะเอาเนี่ยนะเป็นเก็ดก็คือหอยหอยแครงนี่โอ้เปลือกหอยแครงมาให้พี่เนอะสังเกตเ่งใช้เปลือกหอยแครงได้พี่น้อง จะแตกต่างจากวัดอื่นแต่แต่ก็ว่าได้สังเกตบันนี้มาเห็นนี่มันใส่เบือกหอยแค็งนี่ก็สวยงามเป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่เฮ็ดพญานาคตากแก้วบันนี้ก็จะอ้อมไปทางบนนีออ่โค้งอ้อมเบิ่งว่าจะเป็นแบบใด โดยรวมแล้วทางเทิงนี่บบแม่นดินขอได้บเบิง่งนี้ทางเทิงแบบเพื่นเทเลยนะพี่น้องนี่จะบบเป็น,เป,นเป็นดินแบบบิ้งข่อล้ายหรือว่าปกดินข่อห้วอซิมังเทอัดเทิงน่าจะเทอัดเลยพี่น้องมาสังเกตบ้างถือว่าทนทานสันกิงดิ้งเลย วันนี้จะอยากอ้อมหอมไปทางเบิร์งนี้นะเบิร์ง่าจะเป็นแบบหุบรงลักษณะเกะสลักปองย่ยมต่างๆก็ถทอว่าเป็นแบบนี้เองค่ะนี่มาในจุดเบื้องนี้ก็จะอู้ นี่ก็จะเป็นแบบวัดเก้าแก่ึ่งเป็นบนคูบาพระทรงสมนเน็นนอนนะพี่น้องอู้มีไก่ทองกระตองแตงแตงแท้จริงก็อยากเข้าไปเบื้องไหนไปเบื้องมาเพิ่นอ่าเิ่นไปเลยเพิ่น มันนี่จะยางอ้อมหอมแบบสิเนี่ยผมก็จะเห็ดบางส่วนเบิ่งถึงเบิ่งเห็ดอีกย่างพญากระปิลภูมอ,อิฉาอนุกมือภาวะนะครับโอ้ม,มีหมาอยู่ในปิตรยานแท้งายหมาพี่น้องฝุ่นเพิ่งมานอนมางายหมามงายหมาเอา้านอนนอน,น,อนอ ก็ถือว่าในยามมือบุญมือฐานในวันศิลป์แปดข้ามสิบห้าข้ามศิลป์ดับก็จะมีพอออกไม่ออกออกตนนโยมก็ได้มาใส่บาตรหยาดนำ้ำซึ่งเป็นความเสื่อของส่วนบุคคลโดยสบป็นผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็จะเป็นแบบวัดคือกันพี่น้องเอพิ่งกบได้เปิด ที่จริงแล้วมายามบุญยามทานนี่ิ่นก็นจะเปิดปิดประตูนี่ทางเบืองหนก็จะมีพระบุตภูมินีวก็จะยางอ้อมมาทางเมืองนี้อยู่ใดน,นั่นก็นจะเป็นมีก็จะมีนคนทางภายในและต่างประเทศมาท่องเที่ยวนี่ยาก็จะเป็นสาวต่างชาติที่เข้ามาฮับสมและท่องเที่ยวทางด้านวัฒธรรมที่อยู่ในสปปเลาานั่นเองน้อง นี่ก็จะเป็นทางบ้องหนาแกที่ว่าในการที่เฮ็ดแต่ประตูหรือว่าแล้วแัทธาของบุคคลที่ได้สนับสนุนเออที่เป็นเจ้าสถาอ่าออกตอนน้นยอดโยมที่ว่าสาร้างก่อเติมแต่งในแต่ละช่วงนี่ก็ทือว่าเป็นพญานาคเจ็ดหวัวที่ว่าเฮ็ดอยู่ในตีนันไดึ้นนี้จะเป็นสธาของส่วนบุคคลที่อยากมีซื้อเสียงก็ มาในห่วศสทัทธาแล้วเพื่อนก็นจะจุดซื่อจุดเสียใส่ในนั้นเพื่อจะให้ผู้ว่าการก่อสร้างนี่จะเป็นของผู้ใดบุคคลใดนั่นเองพี่น้องในส่วนบังเถิงก็จะเห็นว่าหุปันต่างๆอยู่ในปันลมมันก็จะแต้มหูเป็นพระพุทธหุพระพุทธเจ้าที่นั่งอยู่ในต้นโพลูยืนอย่างต้นโพลอะไรอื่นๆพี่นอ้องซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทีส่สาวพุทธศาสนาที่ได้ เสือถือกันมาพี่น้องในส่วนเบื้องอ้อมห้อมนอกนี่ก็จะมีต้นไม้คือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้เย็นดีเ่ว่าก็สามารถเข้ามาหับสมมานั่งสมอ้อมห้อมนีได้พี่น้องเป็น่างพักผ่อนบอกไกลบกไกลอยู่ในนครหลวงเวียงจันต์ต้นผู้บกไก่ ก็จะถือว่าเป็นวับโบยยดโบหญ่แต่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญที่ชาวพุทธศาสนานับถือกันมาหลายเส้นคนพอ <c oughs> ทุกาไปนี่จุดนี้กับหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็คือนี่พระพุทธหุบเพิ่นกัปฏิสังขรณ์มาอยู่อ้อมห้มขูจะเอามุมแบบ3 6 0องศามาให้ท่านผู้ชมได้ครับสม ก็ถือว่าโดยเฉพาะเมื่อปีใหม่ลาวาบุญส่งการเดือนห้าพี่น้องก,ก็จะมีพ่อแม่ประศชนก็ได้เข้ามาส่งขดส่งน้ำอยู่ในนี้คนเต็มในหอดมอนันในพี่นอ้องทุกๆปีในเกือพระเจ้าที่นอนนั่งอยู่ในพญา,านาคจิตหัวออมต้นผูสาธุสาธุนโมตัสะภะคาประตู ที่ได้มาเห็นในเป็นบุญตาที่ได้มาเห็น mm. บันักดนไร้อ่างไปทางเบื้องนี้พี่น้อง mm. ก็ถือว่าเป็นพญานักเก็ดตหัว mm. สวยงามพี่น้องซึ่งเป็นสีไม้ลามือของคนลาว่นเองที่ไป ตกแต่งและสร้างหัวพญาขึ้นมานี้วันนี้จะย่างไปออมหอบนนิ่งนี่ในจุดพิเศษวัดเกาอยอด ก็ที่ว่ายังเป็นสถานที่หนึ่งที่ว่าเพื่อนหับฝากรถโดยเฉพาะแม่พ่อค้าเส้าขายที่บม่มีบนจอดรถอยู่ทางขีดนอกก็สามารถเข้ามาจอดเบื้องไหนนี่ได้แต่ว่าเพื่อนฮิดค่าบริการฝากรถแต่บุู้ว่าเป็นนะครก็สอบถามเองพี่น้อง จุดเด่นก็คือพญานาคฮะกน่าเสียดายกระบอกป็นอย่างมาซุ่งนี้ว่าจะเข้าไปเบื้องไนแต่ว่าเพิ่นปิดประตูบวชสมัติเข้าไปได้ก็อพอสนั้นทีมงานช่องสันวันบัญณาก็จะได้เอาเพียงภาพภายนอกมาให้ท่านผู้สมที่เห็นอยู่ในนี้อ่าถือว่าโบกไกลบกไกลพี่น้องเนียอยู่บ้านไฮโกเมืองจันทบุรีนะครอหลังไม่จัทซึ่งวัดนังเก่านี่อยู่กุงกันคำวัดองตื้พี่นอ้องหลายๆคนก็รู้จักดีมาวัดองค์ตื้ก็สมัรถเห็นวัด ถายโกนี่ได้พี่น้องอยู่กงกันข้ามกันเลยบกก็จะมีต่างประเทศมาทับซุมมาสมมาเบ่งศิลปะหรือว่าทางวัดแดกเปลี่ยนบทเฮียนหรือว่าพุทธศาส,สนา,า,าก็ถือว่าก็ได้เลาะแต่เบื้องหอกพี่น้องเบื้องไหนเข้าบบได้เลยโดยรวมก็เอาภาพแบบนี้มาทัาบสม นี่ก็จะเป็นหอของอยาท่านหลักคำแก้วขันติโกผมก็มกจะจัดหอนี้ให้เพื่อน อยู่คนก็จะเป็นสัทธา,นา,าุนเกิดเท่า่เป็นบ่อนึงเป็นบ่อนผามหรือว่าบ่อนจุดที่คูบาสมณนีนอนพี่น้องอยู่ในจุดนั้นกุฏินั้นอ่าบ่อนได้ใหญ่ก็โดยรวมประมาณนี้ ซึ่งอยู่บ้างในหันก็จเจเพิ่นได้ปฏิสขอนรีเอาภาพพุทธหูปจานวนหลายองค์ที่วางแสดงหรือว่าไว้อยู่ในหันเพื่อให้ในมือเพื่นเปิดก็ให้ผู้คนเข้ามาสักการะบูชาในวันสําคัญต่างๆโดยสัพเพมันวันศีลวันบุญต่างๆนั่นเองใน่วนบวนี้ก็สุดเขตเด็พี่น้องสุดเขตเลย ต่อไปก็จะเป็นตลาดสีหอมเนี่ยอยู่เบื้องในนะเน่เพราะว่าในมือคืนนะเขาเข้ามาทางนี้จุดนี้ก็เป็นบนฝารถจกักรเต็มพี่น้องมาตอนหัวแรงเ้อก็จะเห็นฝารถจักรเต็มและเบื้องใน,นก็เป็นตลาดสีหอมท่านผส้มก็นสามารถไปฮับสมได้ที่ทีมงานซ่องสรรค์มนาก็ได้อัปเดตแลยก็ได้อัปเดตลงซองไปแล้วซึ่งเป็น ตลาดน้อยสี่หอม,อมนี่เมื่อคืนเขานสมัติฝากรถอยู่ในนี <c oughs> ้เป็นอย่างไรท่านผู้ชมนั้นก็แม่นเป็นการนำเสนอวัดไฮโศกที่ขึ้นกับเมืองจันออที่ขึ้นกับบ้นานไฮโศกเมืองจันทบ,บุรีนครหลวองเมงจัน มหาหอนี่ก็น,นำเสนอวิดีโอขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ตอนต่อไปขอขอบใจ